เราจะสามารถทำลายรูปภาพภาพเสมือนของเราได้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Talk Sense by Aur Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการทำลายรูปภาพหรือภาพเสมือนของเรา
จริงๆอ่ะเราจะทำของเราอยู่แล้วการ์ดอะถามนนว่าเอ๊ะถ้าเราจะต้องแบบทำรูปทิ้งหรือทิ้งรูปตัวเองอ่ะเราจะทิ้งยังไง
อืม เพราะว่าเราจะมันก็รู้สึกแปลกๆอะเนาะ อันนี้คือไม่มีความเชื่ออะไรทั้งนั้น คือไม่ไม่รู้ว่าในอดีตมีคนเล่าว่าหรือเปล่า แต่ว่ากัสอะก็เป็นคนรุ่นใหม่นะ ก็แบบอายุเพิ่งยี่สิบใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยกัสคือกัสอะมีหมอนที่แต่ก่อนช่วงนั้นเหอะไปสกรีนหน้าตัวเองลงมานะคะสกรีน
ไม่ใช่เราเหอะ
สกรีนหมอนหน้าตัวเองนะ แล้วก็มีรูปภาพที่เป็นภาพ แต่ว่าภาพมันเหลืองแล้ว คือตอนนั้นอะร้านอัดภาพอาจจะไม่ได้เลือกคุณภาพดีเท่าไหร่ แล้วภาพมันเหลือง แล้วกัสก็มีความคิดว่าไม่อยากได้รูปนี้ ไม่อยากได้หมอนใบนี้อยู่ในบ้าน คืออยากจะทำลาย แต่ว่ามันไม่เหมือนของปกติ คือถ้าเป็นตุ๊กตาปกติเราก็จะโยนทิ้งถังขยะแล้วก็จบใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยพอมันมีหน้าเราไปแปะอยู่อ่ะ กันก็เกิดแบบ เอ๊ะ ฉันจะทำลายมันยังไง ฉันจะเผาทิ้ง ฉันจะเอามีดมากรีด ฉันจะทิ้งถังขยะไปเลย ความรู้สึกที่กันรู้สึกก็แบบ มันแปลกๆเปล่าวะ กูจะทิ้งลูกกูอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งตอนนั้นนก็บอกกันบอกว่าก็เผาทิ้งเหมือนเอกสารทั่วไปละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นนก็บอกว่าเผาทิ้งไหมกัส กัสก็แบบบ้าเหรอเผาก็คือภาพเราค่อยๆหมอดหมอดไหม้
มอดไหม
ภาพภาพเราก็ค่อยๆมอดไหม้ไปมันก็แปลกๆไหมก็แบบเอ้ยเอาไงดีวะก็เลยเอ้ยเดี๋ยวก็เลยไปศึกษานะคะแล้วก็ถามครูว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีครูก็เลยบอกว่าถ้าเราอยากจะทำลายภาพเสมือนของเรานะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วกันเนาะก็คือแล้วแต่ว่าใครจะยังไงแต่ว่ามันก็จะมีบางคนอย่างผู้ชายบางคนไม่ใส่ใจก็ทิ้งก็ทิ้งไปคือเขาไม่คิดมากแต่เราอะคิดมากไงเขาบอกว่าเออก็เอาภาพมาแล้วก็ตัดนะคะอย่าอย่าใช้มีดกรีดนะตัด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 ให้มันไม่สามารถเอามาต่อเป็นภาพเดิมได้แล้วเวลาทิ้งขยะเนี่ยก็อาจจะแบ่งขยะเป็นสองสามกองคือทิ้งแยกที่เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นสามารถเอาภาพของเรามาประกอบกับเป็นภาพเดียวและทำอะไรกับภาพเราก็ไม่รู้
อืม
เอาจริงๆมันก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้เรามี Facebook ทุกภาพของเรามันอยู่ในโซเชียลถ้าคนมันจะทำอะไรภาพเราจริงๆอ่ะมันปริ้นออกมาแล้วมันทำก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นความรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่สบายใจที่จะทำลายรูปภาพตัวเองนะก็
ทุกวันนี้ยังมีคนปริ้นภาพเหมือนเราอยู่ปะอ๋อเหรอ
มีกรอบรูปก็มีอยู่คือกัสอะมีกรอบรูปรูปแต่งงานกัสกับนนท์แต่ว่าตอนนั้นอะ
เหลืองเหลืองมากเลย
มันมันตากแดดแล้วมันก็เหลืองแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นรูปวันสำคัญของเราเราใส่ชุดแต่งงานทั้งชุดไทยชุดจีนแล้วจะให้กูทิ้งภาพให้เผาภาพมันจะไม่ได้อะสาเหตุที่เราเผารูปไม่ได้เพราะอะไรนะ
ก็ครูบอกว่าเหมือนเผาแล้วมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะทำลายตัวเองจริงๆเพราะว่าเวลาสมัยก่อนเวลาเขาทำอาคมอ่ะเขาจะจบโดยการเผาทิ้ง
อืม เผาเขียนชื่อแล้วก็เผากระดาษ
หรือ หรือหรือเอาเอาเท้าเหยียบไว้แต่ส่วนมากจะเผาทิ้งพอพอเป็นในกรณีนั้นปุ๊บอ่ะเออถ้าทำอย่างนั้นอ่ะมันมี
อืม
element ที่เข้ามาเกี่ยวด้วยมีธาตุเข้ามาเกี่ยวด้วยฉะนั้นอย่าให้มันมีธาตุเข้ามาเกี่ยวดีกว่า
มีธาตุ เออก็เอากรรไกรตัดนะคะก็เดี๋ยว จบจากเทปนี้แล้วเดี๋ยวกันก็จะไปจัดการทำลายหมอนมหึมาของกัน เพราะว่ามันเป็นหมอนแล้วก็เป็นรูปหน้ากัน แล้วกันก็แบบแต่ไม่อยากได้แล้วว่ามันเหลืองแล้ว แล้วมันก็แบบเป็นหน้าเก่าไง เป็นหน้าแบบอย่างเงี้ย
หน้า หน้าอ้วน หน้าอ้วน
เออเป็นหน้าแบบยังตูตะอยู่ก็แบบเอ้ยไม่อยากมีมันอยู่ในบ้าน อ๋อ ก็เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดให้เป็นแบบไม่สามารถประกอบได้ แล้วก็แยกทิ้งนะคะ อีกอันนึงที่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ไหนๆก็ได้ฟังแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเทปมันจะสั้นเกินไปนะคะ ก็คือ
<chuckles>
พูดกันตรงๆนี้แหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันสั้นไป มันมันแค่สามนาทีเองป่ะเนี่ย ใช่ปะ ก็เราจะบอกได้ว่าเราจะตัดภาพนะคะ วันไหนดี
อา
แล้วก็ทิ้งวันไหนดีนะคะต้องบอกกันเลยว่าคุณเกิดวันไหน
อืม
คุณอย่าตัดภาพหรือทำลายภาพวันนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนเกิดวันอาทิตย์ คุณก็อย่าไปตัดภาพของคุณ อย่าไปทำลายภาพของคุณในวันอาทิตย์
อืม
คุณเกิดวันจันทร์ก็อย่าไปทำลายวันจันทร์ คุณเกิดวันอังคารก็อย่าไปทำลายวันอังคาร วันพุธพฤหัสศุกร์ คือคุณเกิดวันไหน อย่าไปทำลายภาพของคุณในวันนั้น อันนี้เคลียร์นะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ อีกอันนึงที่สามารถทำได้ก็คือ สำหรับการนะกันก็ถามครูว่า เฮ้ย แบบนี้ได้หรือเปล่า มันจะได้แบบถือเคล็ดด้วย แบบว่าทำลายสิ่งไม่ดีของตัวเราเองออกไปนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ นั่นก็คือคนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าจะให้ดีคือสามารถทำลายภาพของตัวเอง หรือทำลาย อ่า สิ่งที่เป็นตัวแทนของคุณในวันศุกร์
อืม
ทำลายวันศุกร์ แล้วก็ทิ้งวันศุกร์ให้เรียบร้อยนะคะ คนวันจันทร์ทำลายวันไหน
ทำลายวันอาทิตย์
นะคะ คนวันอังคารนะคะ ให้ทำลายวันจันทร์ค่ะ
คนวันพุธนะครับ ให้ทำลายวัน จริง ๆ ไม่ควรทำลายไหมวันเนี้ย ให้ทำลายวันอังคารครับ
ทำลายวันอัง อังคารนะคะ คนวันพฤหัสค่ะ ให้ทำลายวันเสาร์ค่ะ
อา แล้วคนวันศุกร์นะครับ มีเหรอวะไม่มีทำลายได้ทุกวันเลยยกเว้นวันศุกร์
ทำลายได้ทุกวันเลยยกเว้นยกเว้นวันศุกร์ นะคะแล้วก็คนวันเสาร์นะคะ
อืม
สามารถทำลายได้ในวันพุธนะคะ อันนี้ที่เราบอกคือ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะทำลายแล้วคุณแบบไม่รู้จะหาวันไหนมาทำลายนะคะ ก็สามารถทำลายในวันที่พวกกัดบอกได้นะคะ
ใช้เครื่องตัดเอกสารได้ไหมครับที่ส่งอือ
ใช้เครื่องตัดเอกสารก็ได้
ลงมา
จริงๆ อันนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นใบหน้าคุณภาพคุณเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นเอกสารสำคัญของคุณยกตัวอย่างเช่น สำเนาบัตรประชาชนนะคะ เอกสารทางราชการที่มันไม่ต้องเก็บไว้แล้ว มันหมดอายุไว้แล้วคนส่วนมากบัตรเครดิตอะไรก็ตามที่เป็นตัวแทนของคุณเนี่ยค่ะ
บัตรเครดิตไหม?
ถ้าเลือกได้นะคะ ก็อาจจะทำลายในวันที่กัดบอกก็ได้ ก็คือมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ ตอนที่เราทำลายแล้วก็บอกว่า เออ ขอให้สิ่งไม่ดีที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย หมดไปถูกทำลายไปกับเอกสารชุดนี้เกี่ยวกับภาพชุดนี้นะคะแต่อย่าไปทำลายในวันที่กัดบอกนะ
อืม
ไอ้วัน วัน วันที่เป็นวันเกิดของคุณนะ คุณอย่าไปทำลายวันที่คุณเกิดนะ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นตัวตัวคุณ
คนส่วนมากนี่ทำลายวัน วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์เพราะว่าง
อาทิตย์ อา แต่ดัน แต่ถ้าเป็นคนวันอาทิตย์กับวันเสาร์ที่เกิด ก็คือทำลายวันนั้นมาทั้งชีวิตอ๋อ
ทำลายตัวเองด้วยนะไม่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าจะทิ้งก็เก็บไว้ทีเดียวแล้วก็ทิ้งทีเดียวก็ได้นะคะ อาจจะทำเดือนละครั้งนะคะ หรือปีละครั้งก็แล้วแต่
ส่วนมากคนไทยชอบเผาเอกสารสำคัญด้วยนะ
ใช
เพราะว่ามันแบบหมด
่
หมดไปจริง ๆ ใช่ไหม?
เราไม่แนะนำการเผานะคะ แนะนำให้ไปซื้อกรรไกรหรือว่าเครื่องทำลายเอกสารก็ได้ แล้วแต่คุณสะดวก แต่ว่าถ้าคุณตัดหรืออะไรพวกนี้ค่ะ พยายามตัด อย่าตัดแค่แบบผ่ากลางแล้วจบ อาจจะต้องซอยเล็กซอยย่อยให้มันชิ้นเล็กๆ ให้มันเป็นเหมือนกับ
อืม
เหมือนจิ๊กซอว์ที่เอามาต่อคืนไม่ได้แล้วนะทำอย่างนั้นจะดีกว่านะคะ
อืม
ก็สำหรับเทปนี้ก็เป็นความเชื่อที่เอามาแชร์ให้ฟังเพราะก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็อาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถามยังไงหรือจะยังไงนะคะกัดก็มาตอบคำถามให้จริงๆมันเป็นคำถามที่กัดไปถามครูมาเองแหละเพราะว่ามันมีกันอย่างที่กัดบอกคือมันมีทั้งมันมีหลายๆอย่างที่เป็นตัวแทนเป็นภาพของเราแล้วกัดก็แบบไม่อยากได้แล้วแต่ก็ไม่กล้าไม่กล้าทิ้งไม่กล้าทำลายเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นรูปเราไงเกิดคนเอารูปเราไปทำอะไรหรือแบบตัวแทนไปทำอะไรมันก็อันตรายใช่ไหมคะโดยเฉพาะถ้าเป็นยิ่งในยุคในสมัยนี้นะคะทั้งข้อมูลของเราบัตรประชาชนจริงๆอีกอันนึงที่คุณควรทำลายบ่อยๆเลยนะก็คือไอ้เลขกล่องพัสดุนะคะบางทีคุณก็ไม่ควรแบบทิ้งไปนะคะก็จะมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ
กัดอยากถามเอง อืม สติกเกอร์
สติกเกอร์ที่เป็นสีดำเหมือนเหมือน liquid นะคะแต่เป็นสีดำก็คือเราปาดไปในที่อยู่เราเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราไปทิ้งเนี่ยไปถึงขยะแล้วจะมีคนเอา address เราไปทำอะไรไหมเพราะสมัยนี้มันก็มีมิจฉาชีพเยอะเนาะก็ฝากไว้นะคะก็ถ้าใครอยากจะทำลายรูปภาพที่เป็นรูปภาพเสมือนของคุณนะคะหรือว่าทำลายเอกสารที่มันส่วนตัวเฉพาะของคุณเนี่ยก็สามารถทำลายได้ในวันที่เราระบุนะคะหรือถ้าวันนั้นไม่ว่างจริงๆนะคะก็ทำวันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วันที่คุณเกิดค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะให้กับ YouTube ของ Aur's Diary ค่ะ